ผมลงคนเดียวเหรอ โอ้ my god
พี่บาสพี่บาสอยู่ปะเนี่ย พี่บาสไม่อยู่นี่หว่า
โอ้ my god
ไปตีผมลงไปช่วย
ลงรถได้อยู่
เดี๋ยวผมไปผมไปมีมีคนโดดนะโอ้โห
บานบานบานข้างบนบาน
แม่งกำลังวิ่งมาด้วยหมอบอยู่มีตัวหนึ่งหมอบอยู่แต่มีตัวหนึ่งวิ่งมา
อยู่อยู่อยู่ตรงผมเนี่ย เอาตรงอัดอะซ้ายอัด
โอเค ผมไม่มีปืนฝากหน่อย
อัดอ้อมเลย เอาตัวเนี้ย ไปไหนละ อุ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บแล้ว
โอ้โห
น็อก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 
สวยสวย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายเลยเหรอตัวนั้นโอเคยังเหลืออีกตีนึง
หนึ่งเจ็บ
อ่าข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
มาละ
ลงล่างแล้วลงล่างแล้ว
อืม
อุ้ย
Get the dog tags and help them return to the battle.
โอ
โอ้้
ยสวนไปได้เจ็บอ่ะ สวนไปเจ็บอ่ะ
ตายตายตาย
สวย
หมดแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
โหตัวเดียวแม่งจะเก็บสี่เลยอะ
อืม
อย่า
บอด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 
อย่า อย่า อย่า
หอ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 มาหอมา
เฮ้ย โดด
ครับพี่
โดดเอาฮอ
สองลำ
โดดเอาฮอ
สวยหมดหมด
หมด เองจะมาขโมยฮอพี่แล้ว
แต่หอพี่พังไปแล้วนะ
เคยใช้เหรอฮอ
<laughs>
ตอนโนบอด
น่าน่ะดิ
ตรงเราลูกหนึ่งแต่เราไม่เอา
อืม เราไปเอาตรงนู้นซึ่งมีสี่สี่ตัวละรถอะ
ใช่ใช่มีสี่
เจ็บหนึ่ง เจ็บแล้วเจ็บแล้ว น็อกน็อกน็อก
เจ็บแล้วเหมือนกันโอเค
พี่จะทำอะไรมันพี่ทำเลย รถจะทับหัวพี่ <laughs> ดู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 มันไปไหนอะ ดูอะมันไปไหน
มันจะคานไหมเพื่อนเพื่อนเก็บง่าย
เออ เออขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอ เฮ้ย อย่าดื้อดิ
ส่งของมา
<laughs> ขอ ขอหน่อย อืมอย่าดื้อดิ โอ้ยขอ เออวนอยู่ตรงนั้นแหละปล่อยไว้ <laughs> วนอยู่ตรงนั้นแหละดูดูดู ขอ
ไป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 เอาไปเอาโหลดกัน
ขอเออขอ
ไปเอาโหลด
โอ้เอาปล่อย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 
Been delivered.
ไม่ฆ่าด้วยนะ
เออ ปล่อยไว้ปล่อยไว้
ยังโหด อ้าวแล้วโหลดอยู่ไหนอะ
หลังคาครับ
โอ้โห
อ๋อหลังคานู้น มองไม่เห็น
ตกให้เก็บยากด้วย
อ้าวแตกแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เราทำร้ายเกินไปว่า
ไปไปกลับไปดูสิ อ้าวเราอุตส่าห์ไม่ฆ่าเขาไง
บอกจะซับก็ซับเลย รอทำเว้ย <laughs> เอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเพื่อนเขามาแล้ว
อืม
ไม่ให้สแกนหรอก
พี่ขับต่อจอดเลยได้กระสุนผมเยอะโอเค โดนโดน อืม
Chip terminal is almost ready.
สองคันเหรอแต่เอาคันไอ้คันเนี้ยมันมีสแกน อีกคันนึงกำลังมาพี่พี่มาเสริมหน่อยมันมีสองคัน
อย่าติดนะมึง
มาเสริมหน่อยครับ
ครับกำลังไป
นี่ไง
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักไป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 
แต่ เอ ที วี มันจะตามมอไซค์ไม่ทันนะดิ
ขับขับตามไปเรื่อยๆ อ่ะพี่แบ็คยิงบอลไปก่อนเอา อันนี้คนนี่หว่า อ๋อมอเตอร์ไซค์ไอ้คันเนี้ยเหรอ
มันมันมาเอาเรา
ใช่ปะ มันตัวเดียวกันปะ
Airdrop. The
คนละตัวครับ
อ๋อ
revived will arrive at
อ้าวแล้วพี่เอามอเตอร์ไซค์ของใครมา
อ่าของไอตัวที่อยู่ตรงต้นไม้อ่ะไม่ใช่ตัวที่ขับหนี
อ๋อมันขับหนีไปได้ไหมตัวนั้นอ๋อ ไม่เป็นไร
มันวนกลับมาเอาเราแน่ฮะ
อืม
ไอตัวหุ่นยนต์อ่ะ
อย่าฟาร์มศพมันให้มันฟาร์มใหม่พี่ พอมา
มันมีรถอีกคันหนึ่งนะเมื่อกี้
มีฮอมีฮอ
เฮ้ยรถรถอยู่ข้างล่างรถอยู่ข้างล่าง ทางนี้อีกเอ้า รถผีอีก
รถผี
โอ้โห ได้บอกก็รู้ว่าฝีมือใคร
อุ้ยเกาะแตก
รถควันขึ้นหมดเลย
รถผีเกาะแตก
อ้าวติดต้นไม้อีกซ้าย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 
เออสวย
เรียบร้อย อ๋ออ๋อบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
โอเคพี่
อุ้ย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 
สวย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
โดนตีหนึ่ง
Get the dog tag and help them return to the battle.
แอร์ไต
ตีหนึ่งครับผมน็อกไปตัวแล้ว
แอร์ตายใส่ตัวเองตายโอเคพี่ฝั่งนู้นตีหนึ่ง ไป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 รวมใหม่รวมใหม่
นั่นแหละอยู่ตรงแท็กผมอะเก็บของอยู่
นั่งซุ่มเนาะ
สี่ สี่สิบวิซุ่มอยู่ในบ้านครับ เอาแท็กผมก่อนก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บก่อน
Get the dog tag.
พี่ดินฝาก
ถัดมาผม
ฝากคำหน่อยเดี๋ยวผมไปนี่
ในตรงนี้สแกนได้
ผมสแกนพี่ดินไปเลยไปเลยไปช่วยพี่บาสเดี๋ยวหนูบินไปไม่ต้องห่วง
Almost ready.
มันอยู่บนหลังคาบ้านอะ หัดระวังป้อม ป้อม โดนป้อม
อืมป้อมยังยิงโดนอยู่วะน่าเกลียดวะ
ใช่
ดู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 
ป้อมโคตรน่าเกลียดเลยเดี๋ยวนี้
Your teammates on the revived flight.
ตัวหลังคาเจ็บแล้วครับ
ไปเมื่อกี้ใครยิงโถ เออเพื่อนมันโดดลงมาตัวหนึ่งครับ
น็อกอีกหนึ่ง
เพื่อนมันโดดตัวหนึ่ง
ครับพี่ครับพี่
อยู่กับผม
โอ้ยตรงผมเข้า
Your teammate has been killed.
ตรงผมมี
น็อกไปหนึ่งครับกำลังชุบ
Get the dog tag and help them return to the battle. The last revived
ตายตายหมดตายหมดตายหมด
flight.
ระวังลูกซองนะลูกซอง
โอเคตีหนึ่งเหรอ โอเดนโอเดนระวัง ขวามา
Down to the last five.
อุ้ยโอ้โห
น็อกอีกหนึ่ง
ติดย่ออ่ะ โหรถจะระเบิดใส่ เอาแท็กเอาแท็กคุณดินหน่อยครับยี่สิบวิ
อยู่ข้างในหมดเลยตรงกลาง
อุ้ยโอ้โหยืนซุ่มเลย ฝั่งผม โดนซ้ำด้วย
อือหือ
ไปเลย
มาตัวเดียวมาตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวนั่นแหละ
สวย
จบ
เฮ้ย ฮะไม่โดน
Two teams left, getting close to victory.
อุ้ยสี่ต่อสามเลยนะ
อือฮึ
เต็มตี้เหรอ
รถมา
เนี่ยแหละ เต็มตี้ อยู่บ้านนู้น อยู่บ้านหน้า
อุ้ย snipe snipe ข้างหน้า
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
ทิม โอ้ดี
อืม
Your teammate has been killed.
โอ้เสียดายว่ะ
อุ้ยมันเอามันลากพี่บาสเลย
อืม
เออ
อุ้ย snipe snipe ระวัง snipe ด้วย
สไนสไนสไน
Watch out, coming.
นั่นน่ะอยู่หลังต้นไม้ตัวหนึ่งหน้าอัดอ่ะ
หนูไม่มีสไนเลย ครับพี่
นั่นน่ะต้นเล็กนั่นน่ะเออนั่นแหละ
อะไรพี่ดินสวยสวยสวยพี่
สวย
อืม
อุ้ยอาจโดน
อือโดนวะ โดนอีกตัวหนึ่งยิง
อืม
เออ
แม่งลากเลย มันดึงอีกตัวทันเปล่าวะ
ดึงทัน
เท่ากับมันเหลือสามเลย แล้วตี้นี้เขาไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ซ้ำได้ซ้ำเลยพี่อือไม่ทัน
ยิงระเบิดใส่เลย ยิงลูกระเบิดใส่อะโคนต้นไม้อะ เออนั่นแหละโดน นั่นแหละครับ
สวยพี่
<laughs>
อ้าวคิวแรกพี่ ขวาขวาขวา
เฮ้ยขวาขวาขวา
ขวา
ได้นะได้อยู่นะมันยืนนิ่งอยู่
อันไหน
นั่นแหละ
Chip terminal is almost ready.
นี่ไงนี่ไงได้อยู่นะสามซับ
ซ้ำซ้ำเลยพี่ สวยเหลือตัวเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวตัวเดียว
ช่วยช่วยกันมองช่วยช่วยกันมอง
ผมว่าอยู่หลังบ้านขาว
เฮ้ยชิดพี่หรือเปล่าอ๋อสโมก
เปล่าเปล่าเปล่าสโมกอยู่หลังบ้านขาวนั่นแหละ
The safe zone is collapsing.
วัดเลย
พี่ต้องเข้าวงซ้ายอ่ะไปไปไปวิ่งวิ่ง มันอ่ามันเข้าวงเหมือนกันพี่พี่วิ่งไปก่อนเลยมันเข้าเหมือนกัน โอเค
อุ้ยแม่นอยู่นะ
แอบ แอบหลังหิน สวยพี่แล้วพี่วิ่งเข้าไปไปไปละ
ตั้งตั้งป้อม ตั้งป้อมได้นะ นี่ไงตายวง
เรียบร้อย
อุ้ยได้ฆ่าด้วย
<laughs> สามคิว <laughs> สามคิวที่มีค่าสุดๆสุดยอดพี่
ไปก่อนได้โปรด
สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่โคตรโหดโคตรหล่อเท่โคตรอันตราย ข้าว่าหนูลงแล้วหนูไม่เจอปืนว่ะขอลงตรงนี้นะเรา
แตะหลังหน่อย มาแตะหลังหน่อย เอา เอา เออมีเกาะแดงอยู่
เหลือตัวเดียวพี่
ไม่รู้ตรงนี้หมดแล้วอะเงียบแล้วอะ
ขับรถมาละ
โอ้ sniper
แตกหมด
เรียบร้อย
ไปบ้านนั่งนะครับโอเค ไป อืมทำลายล้าง อืมทำลายล้างทุกคันทุกคัน
ลูกเยอะ
ทุกคันทุกคัน
ลูกเยอะ
<laughs>
ทุกคัน
เดี๋ยวเวลาจริงยิงจริงๆลูกหมด
ผมผัวก่อนเดี๋ยวเล็งไม่ติดเดี๋ยวไปบ้านเล็ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อมาอยู่หลัง
ตาย
โอ้โหย
อื
โอ้โหย
มขาดนัดเดียวขาดนัดเดียว
โอ้โห
ชัดเลยใช่ไหมชัดเลยขาดนัดเดียว รถมา
เฮ้ยรถมา
พี่บ้าน
รถมารถมารถมา
นัดเล็กๆพี่ ที่เรียกว่ารัก ส่งความรักให้กับเขาโอ้ยสไลด์ยิงพี่พี่สไลด์สไลด์
เดี๋ยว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 ล็อกคอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสไนยิงมีสไนยิง
ล็อกคอไม่ทำงาน
เออสไนบนเขาอ่ะ
ผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์ให้
ครับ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 
น็อกหนึ่ง
โอเค โอ้ยเมื่อกี้ล็อกคอไม่ทำงานน่ะ
เสียดายเสียดายเสียดายเพื่อนเขาไปไหนไม่รู้นะยังน็อกอยู่ มันรู้งาน
ไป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  ไปเถอะ โหลดดีกว่า
อืม อืม
ไม่เฝ้าเราไม่เฝ้า
โดดลงโห
เรา
ในน้ำสามลูก
เราไม่เคยเฝ้า
อ๋อ
Drop has been delivered.
เราต้องปล่อยให้เขากลับมายิงเรา
ไปคันเนี้ย ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ยรถรถมันเหลือน้อยนะ
เออนะ
ไม่ชุบนะ
<laughs>
นะพี่บาสอย่ายิงผมแล้วกัน
ล้มแล้วไม่ชุบนะ
อืมนะ อืม
โหลดหมดแล้วอ่ะต้องเอาจากคนแล้วแหละ
รถหลังมาหลังหนู
อุ้ย
โอ้ยนี่
โอเค
พี่พี่ว่าอะไรเฮ้ยเหี้ยเต็มตี้ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยเต็มเต็มตี้เลย
น็อกหนึ่ง
Your teammate has been killed.
อยู่ๆก็มาจากไหนเนี่ย
แล้วเรื่องของเรื่องอะไร รู้
Help them return to the battle.
เออ
เรื่องของเรื่องอะไรรู้ป่ะเขาเก็บไอ้นี่อยู่ผมเบรกอัดชนรถผมมากระเด็นใส่เขาไง
อะไรอะพี่ เออ
Scan.
อืม <laughs> กระเด็นไปติดป้อม
ดู
พอดี
Return to the revived
ไม่พี่ตัดหน้าหนู สไนสไนยิงอุ้ยสองสามตัวสไนเล็ง
อุ้ย
Will arrive
ไอ้ตีนี้มีสไนวะขอหน่อย ไม่มีเลย เจาะแจ๊ะเอามาก่อน
Airdrop has been delivered.
น็อกไปได้ตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งวิ่งเข้า
Chip terminal is almost ready.
บ้าน
ไอตัวดำๆมันไปไหนวะเมื่อกี้เห็นตัวดำๆแวบๆ
วิ่งขึ้นไป ขึ้นไปทางนู้นนะอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตรงไปเลย
เสียง
เนี่ยวิ่งเข้าบ้านผมเสียงผม โอ้โหมันแต่งเฟเน็กคู่มาให้ตายเถอะ
กำลังไปพี่
ดูมันทำอ่ะมันแต่งเฟเน็กคู่มา
แบทแมน
ไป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 
ครับพี่
จังหวะเมื่อกี้คือร้องเลยอะ
ลองเลยอ่ะ
รถพลิกไปหันไปทีโอ้ยตีนบานเลย
เนี่ยว่าพี่ขับปาดหน้าหนูหนูขับมาตามถนนนะพี่ อยู่ๆพี่โผล่จากไหนเนี่ยหนูก็ปิวเลย เฮ้ยพี่ หนูก็ล่อพี่เขาปิวเลย รถข้างหน้าพี่พี่บ้าจัดการโอ้โหเพียบ
รถขวา
โอ้ my god
เยอะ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 หลายตี
โอ้ my god โอ้
โอ้ยบาน
โอ้
โอ้
โอ
อะไรอะไรกันเนี่ย
้ พี่บายิงมันเลยโอ้ โอ้เลยเช็ค เช็คมาแล้วนะ
เออหลังคา
อุ้ยกระตุก
Watch out. K nine U.
เยอะนะเยอะนะใจเย็นนะ
อืม
เฮ้ย มีจอแจ๊ะด้วย
วงฝั่งนู้นนะครับ วงข้ามฝั่ง
ครับพี่
เออเอาไงอะ
ข้ามฝั่งเลยว่ะไป
แต่ยังเล่นได้อยู่นะ
ยังเล่นได้นะโอเค
เอาเหรอ
ยังไงผมตามพี่ เอาเลย
เออหลัง
อู้หลังคา
หลังคาหลังคา
ตกลง เอานะ
The revived flight will arrive in one minute.
แล้วเอ่อระวังขวาพี่บ้าน
Watch out. K nine unit incoming. Be careful. Poltergeist is active.
น็อกหนึ่ง
สวยพี่
น็อกสอง
Down.
แตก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  หมาก็ไล่อยู่นั่นแหละปุ๊กเป๊ก
ยังเหลืออีกเหรอ
อย่าไล่โอ้ยปุ๊กเป๊กมึงถึงจังวะ
รถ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 
ครับพี่
รถหนี โอ้เรียบร้อยเราพอดี
เรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อย ฮ่าฮ่า
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
Chip terminal is almost ready.
ขับไม่รู้ว่าถืออะไรอยู่
สิบห้าวิวงบี
ครับพี่ไปเลย ใครเอารถก็เอารถไปเลยนะเดี๋ยวหนูว่ายน้ำไป หนูเฮลูยาฟู
ผมรับพี่
The safe zone is collapsing.
ผมรับพี่บาส
เฮ้ยไม่ต้องว่ายน้ำมาถึงเลย
พี่ดินมา
หนูรอหนูรอหนูรอ
เออผมเล่นเขาขวา นะ
Airdrop has been delivered.
ครับพี่ครับพี่ หนูไปด้วย
มีคนปิดสะพานแล้ว
สวยพี่ เอ้ยสุดยอด เมเลยกูดเดี๋ยวแค่รอ
มีวิ่งอยู่ฝั่งนู้นน่ะกำลังมา
สิบเอ็ดคนเอ้ยมีมีรถ
กำลังมาสะพาน
เขาขับรถเล่นอ่ะอ้าวเขาขับลงน้ำ <laughs> เฮ้ยไปลงเว้ยลงน้ำวะน่ะ พี่บาส พี่บาสขึ้นขับมาหน่อยมันมีรถขับเล่นอยู่อ่ะพี่ โอ้ย snipe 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 วะน่ะ ซ้ายมือ snipe
ลดลงลดลง
There might be some good supplies
ซ้าย
ลดลง
this way.
ซ้ายมือ snipe หลายตัวเลยนี่หว่า ผมไหวผมไหวพี่ผมไหวผมไหว
ไหวอยู่แล้ว อุ้ยใส่ไปเต็มเต็มเลย
Enemy down.
ไหวพี่ไหวไหว ตัวเดียวเองวะ
ตัวเดียวอ่ะ เพื่อนเขาอยู่ไหน
Enemy eliminated.
เอ อ โอเค snipe snipe อีก snipe อีก
อ่ารถรถรถ
รถมารถมา
There might be some good supplies this way. Never mind.
รถมาชาร์จ
สวยสวยตรงนั้น snipe นะ
อุ้ยตะไนอยู่ใน
อุ้ย snipe อุ้ย snipe อยู่สองที่อยู่บนสุดนู่นด้วยพี่ดินฝากฝากหน่อยครับพี่
ตะไนอยู่ข้างใน อุ้ย
โอ้ยยิงพี่บาสน็อก ต้องยิงละ
ตะไนโดด
เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยผมช่วย
โอเค
โอ้โหระเบิดอีก
ผมดึงแล้วผมดึงแล้ว
smoke อีก ไปตัวนี้ไปไหนวะ ขึ้นข่าวแล้วขึ้นข่าวแล้ว
มา
อ๋ออ้อมขวา
The airdrop is coming.
แล้วอีกตัวหนึ่งอะ
Coming.
เออเข้า เข้ามาเอา hoverbike เลยก็ได้นะคนละคัน
ได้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 ไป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 
อย่าอยู่หิน นี้อยู่หินนี้
Chip terminal is almost ready.
โอเคพี่
หินนี้ขับไปได้เลยครับ
Airdrop has been delivered.
ไล่ไปเลย
เดี๋ยวรอรอรออัดเติมให้หน่อย
ครับพี่
มันมีตัวอื่นอยู่ด้วย
โอเค เจาะแจ๊กกำลังไปพี่ เอ้ยเจาะแจ๊ดิจิกจักจิกจัก โอ้ยหนูก็ขับรถผีไม่เป็นด้วยเลย
จึกจักอยู่กับเสาตรงเนี้ย
ไปพี่
โอ้ยเขามีป้อม
มันตั้งป้อมอยู่อะมันตั้งป้อมอยู่อะยิงป้อมให้หน่อย
ตั้งป้อม จัดการให้ โอ้โหรถผีชนแม่ง ล็อกหนึ่ง ตั้งหมดตั้งหมดตั้งหมด
โอ้ยกำลังเสริม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มาพี่ผมเกือบตาย แล้วไอ้ตัว
<laughs> ก็กำลังเสริมเลยรู้
แล้วตัวสไนอ่ะ
ไอ้ตัวสไนตายไม่ใช่เหรอมันโดนอีกตี้หนึ่งยิงครับ
อ๋อไอ้ที่แคมป์อยู่บนอันนั้นอะนะ แล้วอีกตีหนึ่งอยู่ไหนนะ
อ่ะพี่บัส
มันโดนตี้ที่อัดตี้ที่อัดยิงอ่ะ
เอาเหรออ๋อ
ยิงตาย
พี่บัสยิงรถผม
เอออยู่ข้างบนเขา
โอเคพี่
เจอละ
พี่ซันเลยหนูเสริม เอาพี่คนเดียวเลย สวยพี่อีกตัวหนึ่ง สวยพี่โหดมากครับ <laughs> หล่อเท่ สุดยอดครับพี่เท่ หนูก็ล้านอ่ะอือ <laughs>